เฮฮาข้ามโขง เฮฮาข้ามโขงเรื่องต่อไปครับ <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องขำๆคือกันเด้ เราสู่กันฟัง แบบสบายๆ สไตล์ผู้ขาบ่าวปัญญา เรื่องเล่านี่ก็เป็นเรื่องของคนป๋าเมียบ่หม่ม บ่าวออดลำโขง กำลังนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน พอดีลุงจันแหมกลับมาเด้ อืม ออดลำโขงเขามีเรื่องสิเล่าสู่ฟัง
เรื่องหยังล่ะลุงจันแหม
เรื่องป๋าเมียนี่แหล้ว
เรื่องป๋าเมียเป็นหยังต้องมาเล่าผมฟัง
ออดโตจำได้บ่ เฮานี่ป๋าเมียบ่หม่อมจักเทื่อแม่นบ่
คือลุงจันแหมนี่เราสิเป็นคนป๋าลูกป๋าเมียดู แต่ว่าป๋ายามใดบ่เกินสามมื้อก็โง่กลับมา มื้อนี้ก็โง่กลับมาอีก เออออดก็เลยงงว่า เราเป็นหยังคือป๋าเมียบ่หม่อม แต่มื้อนี้ลุงจันแหมเราบอกว่าเราหูจักวิธีการป๋าเมียหม่อมแล้ว
คือจังซี่ดอกออดที่ผ่านมาเนาะ
เราเล่าสู่หลานฟัง
เฮาป๋าเมียยามใดก็บ่หม่อม สาเหตุเฮาวิเคราะห์แล้วแนวอื่นนี่ตัดขาดได้เบิดเด้ ทรัพย์สินเงินทองป๋าป๋าได้เบิด มีเรื่องเดียวป๋าบ่ได้
เรื่องหยังล่ะครับลุงจันแหม
เรื่องที่ป๋าบ่ได้คือยามคิดฮอดเขาอันมองคิดฮอดแห้งๆนี่มีอันเดียว
มองได้ล่ะครับคิดฮอดหยังคิดฮอดเมีย
คิดฮอดตอนดูดนม คิดฮอดตอนดูดนมทันทีเลยสามมื้อสี่มื้อถ้าบ่ได้ดูดนมบ่ได้จับนม เป็นคิดฮอดเขาสุดท้ายก็โง่มาหาเขาซะเนี่ย แต่มื้อนี้ลุงมีวิธีการสูตรป๋าเมียม่ม
เฮ็ดจังไดลุงจันแหม
<laughs> เฮาได้สูตรดีมา
สูตรแบบใดลุงจันแหม
ออดก็ยังถามเนาะ เมื่อเฮามีปัญหาติดนมเมียนี่เนาะ ตัดนมเมียบ่ขาดก็เลยหาวิธีการแก้ได้แล้ว
ได้แบบใดครับ
อ้าวถ้าสิป๋าเมียบัดนี้นอกจากได้กระเป๋าเสื้อผ้าหน้าแพรแล้ว ได้เงินเข้ากระเป๋าแล้ว ก็ไปซื้อจุกนมติล่ะตัวเคยเห็นบ่จุกนมเด็กน้อยบ่ดูดอ่ะเออซื้อจุกนมจักสี่ห้าอัน <laughs> แล้วก็ซื้อปีโป้
เอ้าซื้อปีโป้พร้อม
เออมันจำเป็น
แล้วเฮ็ดแบบใดบัดลุงจันแหม
อ้าว ยามพอป๋าเมียไปเป็นบ่ ป๋าเมียไปบัดมือหนึ่งมือสองมือสามมันขึ้นฮอดเมียขึ้นฮอดตอนจับนมดูดนมเขา เฮาก็ บ่ต้องกลับมาหาเขาเฮาก็คั่วเอาจุกนมมาดูดอืม เห็นป่ะดูดจุกนมมันก็ผ่อนคลายได้ ถ้าหากว่าดูดจุกนมแล้วมันบ่มีรสหวานก็เปลี่ยนมาดูดปีโป้อีกโอ้ย เฮ็ดไปจักสี่ห้ามื้อจักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งมันก็ต้องชินแล้วจากนั้นก็สิป๋าเมียได้ นี่คือสูตรป๋าเมียของเฮา
หมายถึงว่าบาดนี้ลุงจันแหมสิป๋าหม่อม
แน่นอนเฮาได้สูตรนี้บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อถ้าพ่อมึงอยากป๋าแม่มึงก็บอกเฮ็ดแบบกูไปซื้อหัวนมเด็กน้อยไปนำยามป๋าเมียจะป๋าเมียแต่ละครั้ง อย่าลืมซื้อหัวนมเด็กและซื้อปีโป้ไปด้วย ไว้ถ้าดูดยามขึ้นฮอดนมเขา <laughs> ซับนี่ก็ป๋าหม่อมแล้วออดเอ้ย
สูตรป๋าเมียบ่มของลุงจันแหม
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร ศูนย์หกสอง สามสี่สอง หกห้าหกสาม เด้อ